ครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวห่วงลากอลูมิเนียมนะครับก็จะมีทั้งหมด5สีนะครับ มีส้มน้ำเงินแดงเงินแล้วก็ดำนะครับ ตัวห่วงก็จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับรับน้ำหนักได้สูงสุด6ตันนะครับ นี่นะครับระบบสีก็จะเป็นอโนไดซ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว body นะครับอลูมิเนียม นะครับสกินลายโลโก้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ